พามาดูต้นสาบเสือออกดอกสวยๆ บรรยากาศยามเช้าๆ พระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้า สดใสสวยงาม แสงสว่าง ส่องนำชีวิต ดอกไม้ สวยๆ ดูแล้วเพลินตามากจ้า มองแล้วละลานตากับความสวยงาม ของดอกหญ้าหน้า